เจอเพื่อนเจอเพื่อน Hi bro เอ้ bro Jackson Daddy O Daddy นึกถึงนี่เลยอะ Dragon Ball อะทันกันเปล่า แอะแอะอย่านะ รู้ว่าทันกันนะครับ Dragon Ball อันนี้ Dragon Fruit นะครับ แก้วมังกร Daddy ก็ช่างกล้าเนี่ย จะชนกับบิลกินงี้ สวัสดีทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Daddy O และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ Daddy O วันนี้ Daddy ได้รับภารกิจพิเศษนะครับ มาที่นี่ไปทำภารกิจพิเศษกับ Daddy กัน ไปดูครับว่าวันนี้ Daddy พาทุกคนไปทำภารกิจอะไร ตามมาครับ ทาดา และภารกิจพิเศษของ Daddy วันนี้นะครับ ไม่อยากจะบอกเลย Daddy ไม่ถนัดเลยจริงๆนะ วันนี้ต้องมาซื้อของเข้าบ้านนะครับ และเรากำลังจะเข้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อจะไปดูของเข้าบ้านกับ Daddy บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ Daddy ไม่ถนัดเลยนะครับ แต่ต้องทำครับ ตาม Daddy ช่วยเป็นกำลังใจให้ Daddy ด้วยนะครับวันนี้ และวันนี้เราอยู่ที่นี่เลยนะครับ Lotus Freeway เจอเพื่อนเจอเพื่อน Hi bro เอ้ bro Jackson Daddy O โอ้โหนะครับ เตรียมซิ่งกันเลยนะ แต่ว่า Daddy มีตัวช่วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเลือกซื้อของกันนะครับ ตัวช่วยของ Daddy นี่เลยนะครับ ภาษาอังกฤษอันนี้เราเรียกว่า shopping basket ก็คือตะกร้าเอาไปซื้อของนั่นเองนะครับ และสมัยนี้นี่ต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับ แค่เอาตะกร้ามาวางใส่รถอันนี้เราจะเรียกว่าเป็น shopping cart shopping cart ก็คือรถเข็นไว้จ่ายตลาดนั่นเองนะครับ และแผนกแรกนะครับที่ Daddy ต้องทำภารกิจเลยก็คือแผนกนี้นะครับ ชื่อว่า Meats and Poultry แปลว่า meats แปลว่าเนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็คำว่า poultry แปลว่าสัตว์ปีก ไปทำภารกิจกับ Daddy เลยครับไปมีใครทานเนื้อบ้าง เนื้อนะครับ ภาษาอังกฤษเราไม่ใช้คำว่า cow นะครับ cow เนี่ยแปลว่าวัวนะครับ ถ้าจะเอามาบริโภคเนื้อวัวเราจะเรียกว่า beef beef แปลว่าเนื้อวัวนะครับ อ่าเจอคำศัพท์คำนี้อีกหนึ่งคำนะครับ พวกนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นอาหารแช่แข็งอาหารแช่แข็งภาษาอังกฤษจะเรียกว่า frozen food frozen food ก็คืออาหารแช่แข็งนะครับอันนี้เป็นเนื้อวัวแช่แข็งเขาก็เลยใช้ว่าเป็น frozen beef อีกหนึ่งคำศัพท์ดีๆเลยนะครับอีกหนึ่งคำศัพท์ดีๆคำนี้นะครับเป็นความหมายที่ดีมากๆแต่ที่ชอบเลยนะครับ hygienic hygienic แปลว่าอนามัยครับ ศัพท์คำนี้ดีเมื่อกี้เราไปดูเนื้อวัวใช่ไหมครับอันนี้เนื้อหมูหมูคือ pig เราจะไม่เรียกว่าเนื้อ pig นะครับแต่เราจะเรียกว่า pork pork ก็คือเนื้อเนื้อหมูนะครับถ้าเป็นเนื้อไก่ก็ตามนั้นเลยนะครับ chicken เนื้อไก่ครับ อ่าตอนนี้ Daddy มาอยู่ที่แผนกเรียกว่า fruits and veggies fruits ภาษาอังกฤษก็คือผลไม้อันนี้ง่ายๆนะครับไม่ยากคำนี้เป็นชื่อเล่นของคำว่า vegetable ที่แปลว่าผักนะครับ vegetable เวลาเขาเรียกสั้นๆนะ Daddy จะเรียกเขาว่าเป็นชื่อเล่นนะครับก็จะเรียกว่าเป็น veggies ก็คือ ผักนะครับ อันนี้เลย อันนี้อะไรเอ่ย ส้มโอนะครับส้มโอนี่ดีมากๆมีประโยชน์เยอะมากๆเลยนะครับแนะนำว่าทานสม่ำเสมอช่วยได้เยอะเลยนะครับ แตงโมเอ้ยส้มโอส้มโอภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ย Pomelo Pomelo อันนี้เลยนะครับ แงะเอ้ยเงาะนะครับ เงาะภาษาอังกฤษเรียกว่า Rambutan Rambutan เงาะนะครับ นี่ เคยทานกันไหมทานกันเป็นหรือเปล่าอันนี้ก็คือแก้วมังกรนะครับแก้วมังกรภาษาอังกฤษเรียกว่า dragon fruit dragon fruit มาซื้อผักกันบ้างนะครับเมื่อกี้ซื้อผลไม้กันไปแล้วอันนี้เลยนะครับ กะหล่ำปีนะครับกะหล่ำปีภาษาอังกฤษเรียกว่า cabbage cabbage กะหล่ำปีนะครับ แล้วมีอันนี้ ดูเหมือนจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนนะครับรู้จักกันไหมอันนี้คืออะไรโอ้โหนี่แบบ สดใหม่ใหญ่มากนะครับอันนี้ก็คือผักกาดขาวผักกาดขาวภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Chinese cabbage Chinese cabbage ผักกาดขาวครับ Section นี้นี่ของโปรดเลยนะครับ Snacks ก็คือขนมนั่นเองนะครับ Snacks ก็คือขนมขบเคี้ยวนั่นเองนะครับ โอ้ อันนี้ดีเลยนะครับ ต้องบอกว่าขนมขบเคี้ยวก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์นะครับ บางอย่างมันก็พอจะมีประโยชน์กับสุขภาพบ้างนะครับ แต่ว่าก็ต้องบริโภคอย่างพอควร อันนี้เนี่ยเลยดีเลยนะครับ เป็น seaweed seaweed ก็คือสาหร่ายทะเลนะครับ ด้านนี้นี่ potato chips potato chips ก็คือมันฝรั่งนะครับ มันฝรั่งทอด จริงๆแล้วมันก็จะมีทั้งแบบเป็นมันฝรั่งอบ ถ้าเป็นมันฝรั่งอบนะครับ จะเรียกว่าเป็น baked potato chips baked potato chips เพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะครับว่าอยากจะรักสุขภาพอาจจะต้องเลือกนะครับที่เป็นอบหลีกเลี่ยงของที่เป็นทอดหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับ แต่ถ้าอยากเข้าก็มาได้นะครับ Daddy มาอยู่ตรงนี้นะครับ section นี้เราเรียกว่าเป็น section เครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มเนี่ยศัพท์ภาษาอังกฤษที่ Daddy ให้เลย สองคำวันนี้ก็คือคำว่า drinks drinks ก็แปลว่าเครื่องดื่ม แล้วก็มีอีกหนึ่งคำนะครับที่ความหมายเหมือนกันเลยก็คือคำว่า beverage beverage แปลว่าเครื่องดื่มเหมือนกันนะครับสำหรับเครื่องดื่มประเภทที่เป็นน้ำอัดลมนะครับ อัดแก๊ส เราจะเรียกรวมๆว่าโซดาโซดาก็คือเครื่องดื่มอัดลมนะครับ ถัดมานะครับอ่านี้ Daddy เพิ่งหยิบมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่เรา นี่เดี๋ยวจะหาว่าเขาไปโฆษณาให้เขานะครับ ก็อันนี้จะเรียกว่าเป็นน้ำแร่นะครับ อันนี้ก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะครับ น้ำแร่ภาษาอังกฤษก็คือ mineral water mineral water นอกจากน้ำแร่แล้วนะครับ น้ำอีกประเภทหนึ่งที่ Daddy ว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ก็คือทาแดน น้ำผลไม้นะครับ จะเป็นผลไม้ก็แล้วแต่นะครับคำสุดท้ายที่จะลงท้ายนะครับ ก็จะเรียกว่า juice juice ก็คือน้ำผลไม้นั่นเองนะครับอ๋อ Daddy ลืมไป มันจะมีน้ำผลไม้ประเภทหนึ่งนะครับ ที่จะไม่ได้ลงท้ายด้วย juice นั่นก็คือ lemonade lemonade ก็คือน้ำมะนาว น้ำมะนาวจะไม่เรียกว่า lemon juice ไม่ใช่นะครับ จะเรียกว่า lemonade โอ้ ตรงนี้นี่คือเรียกว่าเป็นอาหารประจำชาติช่วงสิ้นเดือนเลยนะครับ คือปลากระป๋อง รู้ไหมคำว่าอาหารกระป๋องนะครับ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า canned food canned food คืออาหารกระป๋องนั่นเองครับ ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลย ตรงนี้เราจะเรียกว่า dairy products ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมนะครับ ดื่มนมจะได้โตไวๆนะ แดดดี้ก็ชอบดื่มนมนะครับ แต่แดดดี้เนี่ยต้องดื่มนมเรียกว่านมถั่วเหลือง สำหรับศัพท์ภาษาอังกฤษของนมถั่วเหลืองก็คือคำว่า soy milk soy milk ก็คือนมถั่วเหลืองครับ วันนี้แดดดี้ก็มาช้อปปิ้งแบบพอหอมปากหอมคอนะครับ ซื้อของเข้าบ้านนิดหน่อย เดี๋ยวจะต้องไปชำระเงินกันแล้วนะครับ จุดชำระเงินนะครับ ภาษาอังกฤษคำนี้ง่ายๆเลย เชื่อว่าทุกคนคงจะคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับ จุดชำระเงินภาษาอังกฤษก็คือคำว่า cashier cashier ก็คือจุดชำระเงินนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้แดดดี้จะเลือกวิธีการจ่ายแบบไร้เงินสดนะครับ การจ่ายแบบไร้เงินสดภาษาอังกฤษจะเรียกว่า cashless payment cashless payment เดี๋ยวแดดดี้จะสแกนจ่ายเอานะครับ อ้าว แดดดี้เพิ่งเห็นนะครับว่าที่นี่มีเรียกว่าเป็น self checkout ด้วยก็คือชำระเองจ่ายเองทำทุกอย่างเองนะครับ เดี๋ยวจัดกันเลยฮะ
ยินดีต้อนรับ
สนุกไหมครับวันนี้ได้ช่วยแดดดี้ทำภารกิจพิเศษด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะครับ แล้วเราจะได้มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเพื่อพัฒนานะครับ ให้เราได้เก่งขึ้น สำหรับวันนี้นะครับ อี พี นี้แดดดี้หมดภารกิจแล้วขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบายครับ